จาก ABCD เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน จงพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยม ABD เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม CDB ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเริ่มพิสูจน์กันเลยค่ะ จากรูป ABCD เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ก็จะได้ว่าส่วนของเส้นตรง AB เท่ากับส่วนของเส้นตรง CD และส่วนของเส้นตรง AD เท่ากับส่วนของเส้นตรง BC นั่นเองค่ะ อ้างอิงจากบทนิยาม D23 ที่ว่าเส้นขนานคือเส้นตรงที่อยู่ในระนาบเดียวกัน และไม่ตัดกันเมื่อต่อออกไปทั้งสองข้าง ต่อไปนะคะเราก็จะมาลากเส้นทแยง BD ค่ะ ก็คือเส้นนี้นั่นเองนะคะ ก็คือเมื่อเราลากเส้นทแยง BD นะคะ เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมออกเป็น2รูปค่ะ ก็คือรูปสามเหลี่ยม ABD และรูปสามเหลี่ยม BCD นั่นเองค่ะ เมื่อได้รูปสามเหลี่ยมออกเป็น2รูปแล้วนะคะ รูปสามเหลี่ยมนี้นะคะ ก็จะมีด้านตรงข้ามที่ยาวเท่ากัน และมุมตรงกันข้ามที่เท่ากันนั่นเองค่ะ ก็คือมุมตรงกันข้ามที่เท่ากันนะคะ ก็คือมุม ABD เท่ากับมุม CDB และมุม ADB เท่ากับมุม CBD นั่นเองค่ะ โดยมี BD เป็นด้านร่วม อ้างอิงจากทฤษฎีบท I34 นะคะ ที่ว่ารูปสามเหลี่ยมด้านขนาน ด้านตรงข้ามจะยาวเท่ากัน มุมตรงกันข้ามจะเท่ากัน และเส้นทแยงมุมจะแบ่งรูปออกเป็น2ส่วนเท่ากันค่ะ นั่นก็คือ สามเหลี่ยม ABD เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม CDB นั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ที่เคารพค่ะ ดิฉันนางสาวคนึงนุชมีปิดรหัส 003 ค่ะ ค่ะ วันนี้หนูขออนุญาตอาจารย์ใส่เมสนะคะ เพราะว่าหนูเพิ่งไปผ่าตัดมานะคะ แล้วก็หน้ามันยังไม่หายบวมนะคะ จากโจทย์ที่หนูมาอธิบายวันนี้นะคะ ก็คือจากรูป ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ให้ด้าน BE นะคะ เท่ากับด้าน DC จงพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยม ABD นะคะ เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม ACE ค่ะ ซึ่งนะคะเราก็มาดูจากสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะ ซึ่งโจทย์กำหนดมาให้ว่าสามเหลี่ยม ABC นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วค่ะ ซึ่งเราก็จะได้ว่านะคะด้าน AB เท่ากับด้าน AC ค่ะ เพราะว่าเป็นสมบัติของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ ที่ว่า มีด้านสองด้านนะคะ เท่ากันค่ะ ก็คือด้าน AB เท่ากับด้าน AC ค่ะ แล้วก็สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ต่อไปนะคะ ก็คือด้าน BE เท่ากับด้าน DC ค่ะ แล้วก็สิ่งที่เราจะได้ต่อไปนะคะ ก็คือเราจะเห็นว่ามีจุด D แล้วก็จุด E เนี่ยอยู่บนด้าน BC ค่ะ ซึ่งนะคะโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาจะให้เรานะคะพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยม ABD นะคะ เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม ACE ค่ะ ซึ่งเรานะคะก็จะมาเริ่มพิสูจน์นะคะ โดยพิสูจน์จากด้าน AB เท่ากับด้าน AC นะคะ ซึ่งเราก็ได้มาจากสมบัติของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเมื่อข้างต้นนะคะ ที่หนูได้กล่าวไปค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะได้ว่า ด้าน BE นะคะ เท่ากับด้าน DC ค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะ แล้วก็เราก็จะได้ว่ามุม ABD นะคะ เท่ากับมุม ACE ค่ะ เนื่องจากนะคะมุมทั้งสองมุมนี้นะคะ เป็นมุมที่อยู่ตรงกันข้ามกัน แล้วก็อยู่บนฐานเดียวกันนะคะ ของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วค่ะทำให้มุมทั้งสองมุมนี้นะคะ มีค่าเท่ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาพิจารณาสามเหลี่ยม ABD แล้วก็สามเหลี่ยม ACE สิ่งที่เราต้องการพิสูจน์กันนะคะ ซึ่งสิ่งที่เรามีเนี่ยก็คือเราจะมีด้าน AB นะคะ เท่ากับด้าน AC ค่ะ แล้วก็เราก็จะมีมุมที่เราพิสูจน์มาแล้วนะคะ ก็คือมุม ABD นะคะ เท่ากับมุม ACE ค่ะ ซึ่งสิ่งที่เราจะได้นะคะ เราจะได้ว่า BD ด้าน BD นะคะ เท่ากับด้าน CE ค่ะ เพราะว่านะคะเราได้มาจาก สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือด้าน BE นะคะ เท่ากับด้าน DC ค่ะ แล้วก็จุด D แล้วก็จุด E นะคะ ที่เราสังเกตเมื่อตอนข้างต้นนะคะ ว่าจุด D แล้วก็จุด E เนี่ยอยู่บนด้าน BC ค่ะทำให้ด้าน BD แล้วก็ด้าน CE นะคะ มีค่าเท่ากันค่ะ ซึ่งนะคะ เราก็ได้อ้างอิงมาจากทฤษฎีบทที่ 4 ใน Element เล่มที่ 1 นะคะว่า ถ้าสามเหลี่ยมสองรูป มีด้านสองด้านและมุมที่อยู่ระหว่างนั้นเท่ากันตามลำดับนะคะ จะได้ว่าสามเหลี่ยมทั้งสองเท่ากันค่ะ ซึ่งเราก็มาเทียบจากของเรานะคะ ก็คือถ้าสามเหลี่ยมสองรูป สามเหลี่ยมสองรูปที่ว่าของเรานะคะ ก็คือสามเหลี่ยม ABD แล้วก็สามเหลี่ยม ACE สามเหลี่ยมที่เราต้องการพิสูจน์นั่นเองค่ะ มีด้านสองด้านนะคะ ด้านสองด้านของเราก็คือด้าน AB เท่ากับด้าน AC แล้วก็ด้าน BD เท่ากับด้าน CE นั่นเองค่ะ แล้วก็มุมที่อยู่ระหว่างนั้นนะคะ มุมก็คือมุม ABD เท่ากับมุม ACE นั่นเองค่ะ มีค่าเท่ากันตามลำดับนะคะ ซึ่งเราก็พิสูจน์มาทั้ง2ด้านแล้วก็1มุมนะคะ ว่ามี ค่าเท่ากันทั้งหมด จะได้ว่าสามเหลี่ยมทั้งสองเท่ากัน ซึ่งเราก็สามารถสรุปได้ว่านะคะ สามเหลี่ยม ABD มีค่าเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม ACE นะคะ แบบด้านมุมด้านนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หนูก็ขอจบการอธิบายโจทย์ข้อนี้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาพิสูจน์กันว่า ถ้าเชื่อมจุดกึ่งกลางของด้านประชิดของรูปสี่เหลี่ยมใด ๆ รูปที่เกิดขึ้นจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเองค่ะ เราไปดูวิธีการพิสูจน์กันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะเราก็จะกำหนดให้ก่อนเลยนะคะ เราจะกำหนดให้ A B C D นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมใด ๆ ค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของรูปสี่เหลี่ยมใด ๆ ของเรานะคะ เราก็จะกำหนด A B C D ขึ้นมาค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะกำหนดจุดกึ่งกลางนะคะ ให้จุด M นะคะ เป็นจุดกึ่งกลางของเส้นตรง AB นะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่จะเป็นจุด M นะคะ ต่อไปก็จะเป็นจุด N นะคะ เป็นจุดกึ่งกลางของเส้นตรง BC ค่ะ แล้วก็จุด O นะคะ ก็จะเป็นจุดกึ่งกลางของเส้นตรง CD ค่ะ จุดสุดท้ายนะคะก็จะเป็นจุด P นั่นเองค่ะ จะเป็นจุดกึ่งกลางของเส้นตรง DA นะคะ เราก็จะมาเขียนเลยนะคะ ก็คือ จะได้ว่าจุด M N O P เป็นจุดกึ่งกลางของ AB BC CD และ DA ตามลำดับนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะพิจารณาเส้นทแยง BD นะคะ แล้วก็เราก็จะได้ว่าจุด M และ P นะคะ เป็นจุดกึ่งกลางของ AB นะคะ และ DA นี่นะคะก็จะเป็นเส้นทแยงที่เราจะพิจารณานะคะ ก็คือเส้นทแยง BD นะคะ แล้วก็จุด M เป็นจุดกึ่งกลางของเส้นตรง AB นะคะ แล้วก็จุด P เป็นจุดกึ่งกลางของเส้นตรง DA นะคะ แล้วเราก็จะได้ว่าเส้นตรง MP นะคะ เป็นเส้นเชื่อมจุดกึ่งกลางของสองด้านของสามเหลี่ยม ABD นะคะ นี่นะคะก็คือเส้นตรง MP เป็นเส้นเชื่อมจุดกึ่งกลางของสองด้าน ของ รูปสามเหลี่ยม ABD นะคะ ซึ่งข้อนี้นะคะเราจะใช้สัจพจน์ข้อที่ 1 นั่นเองนะคะ ก็คือสามารถลากเส้นตรงจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะวาดให้ดูนะคะ นี่นะคะส่วนของเส้นตรง MP ก็คือลากเส้นตรงจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะคะ เป็น เส้นเชื่อมของจุดกึ่งกลางของสองด้านนะคะสองด้านด้านนี้กับด้านนี้นะคะ ก็คือรูปสามเหลี่ยม ABD แบบนี้นะคะ ให้ทุกคนเห็นภาพ ซึ่งเราจะได้ว่านะคะ นั่นคือ MP ขนานกับ BD นะคะ MP ขนานกับ BD และ MP นะคะ จะมีขนาดเท่ากับ 1/2 BD นั่นเองนะคะ อันนี้เราจะอ้างมาจากทฤษฎีของเส้นตรงกลางนะคะ นี่นะคะ เมื่อเราวาดออกมาแล้วนะคะ เราก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือ MP จะขนานกับ เส้นทแยง BD นะคะ ก็จะได้มาในรูปแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นจุด N และ O ค่ะ ซึ่งจุด N และ O นะคะ จะเป็น จุดกึ่งกลางของ เส้นตรง BC และ CD นะคะ ก็คือตรงนี้นะคะก็คือจะได้ว่า จุด N นะคะจะเป็นจุดกึ่งกลางของเส้นตรง BC และจุด Y และจุด O นะคะจะเป็นจุดกึ่งกลางของเส้นตรง CD ค่ะ ซึ่ง เราก็จะได้ว่านะคะ จุด ไม่ใช่จุดนะคะ เส้นตรง NO เป็นเส้นเชื่อมจุดกึ่งกลาง ของสองด้านนะคะ ของสามเหลี่ยม BDC นั่นเองค่ะ โดยใช้สัจพจน์ที่ 1 เช่นกันนะคะ ก็คือสามารถลากเส้นตรงจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะคะ นี่นะคะก็คือโดยใช้สัจพจน์ที่ 1 เราจะลากเส้นตรงจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะคะ แล้วก็เส้นตรง NO นะคะ เป็นเส้นเชื่อมจุดกึ่งกลางของสองด้านนะคะ ระหว่างของสามเหลี่ยม BDC นะคะ ก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ ซึ่งต่อไปนะคะ นั่นคือ นั่นคือ NO ขนานกับ BD นะคะ และ NO เท่ากับ1/2 BD เช่นกันนะคะ ซึ่งเราก็จะใช้ ทฤษฎี เส้นตรงกลางเช่นกันค่ะ นี่นะคะ รูปที่ได้นะคะก็จะเป็น BD นะคะขนานกับเส้นตรง NO แบบนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งต่อไปนะคะเราก็จะได้ว่า MP นะคะจะขนานกับ NO นะคะ ซึ่งมีขนาดเท่ากันเช่นกันค่ะ MP นะคะขนานกับ NO และ MP จะมีขนาดเท่ากับ NO นะคะ ซึ่งเราจะสามารถใช้ นิยามในข้อที่ 23 ได้นะคะ ก็คือ เส้นขนานนะคะ คือเส้นตรงที่อยู่ในระนาบเดียวกัน และไม่ตัดกันเมื่อต่อออกไปทั้งสองด้านนะคะ นี่นะคะก็คือ เส้นตรง MP และเส้นตรง NO นะคะ จะขนานกันแล้วก็จะมีขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ MP และ NO เป็นด้านตรงข้ามที่ขนาดและ ด้านยาวเท่ากันนะคะ นี่นะคะก็จะได้ว่า ดังนั้น MP และ NO เป็นด้านตรงข้าม ที่ขนานและยาวเท่ากันนะคะ นี่นะคะเราก็จะเสร็จไปด้านหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือด้านของเส้นทแยง BD นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะพิจารณาอีกด้านหนึ่งเช่นกันนะคะ โดยใช้เส้นทแยง AC นะคะ พิจารณาเส้นทแยง AC นี่นะคะก็จะเป็นด้านฝั่งนี้นะคะ เราก็จะพิจารณาเส้นทแยง AC นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตวาด เส้นที่เราได้ พิสูจน์ไปแล้วก่อนนะคะ นี่คือด้านที่เราพิสูจน์ไปแล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปเราก็จะพิสูจน์ด้านนี้และด้านนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะได้ว่า จุด M นะคะ และ N เป็นจุดกึ่งกลางของเส้นตรง AB และเส้นตรง BC นะคะ ผิดสีอีกแล้วนะคะ เราขอเปลี่ยนสีก่อน จุด M และ N เป็นจุดกึ่งกลางของ AB และ BC นะคะ และต่อไปนะคะ เราก็จะได้ว่าเส้นตรง MN นะคะ เดี๋ยวเราจะวาดให้ดูอีกนะคะ นี่ค่ะ เส้นตรง MN นะคะ ก็จะเป็นเส้นเชื่อมจุดกึ่งกลางของสองด้านนะคะ เส้นตรง MN จะเป็นเส้นเชื่อมจุดกึ่งกลางของสองด้านของสามเหลี่ยม BAC นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ มันจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็คือกลับด้านจากอีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็จะมาเขียนนะคะว่าเส้นตรง MN YY เส้นตรง MN นะคะ เป็นเส้นเชื่อมจุดกึ่งกลางระหว่างสองด้านนะคะ ของสามเหลี่ยม BAC นะคะ ซึ่งเช่นกันเลยค่ะ เราก็จะใช้สัจพจน์ข้อที่ 1 เช่นกันนะคะ ก็คือสัจพจน์สามารถลากเส้นตรงจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือเส้นที่เราได้วาดไปแล้วนะคะ ก็คือเส้นสีเขียวนั่นเองนะคะ เส้นตรง MN ค่ะ ซึ่งเราก็จะได้ว่า นั่นคือ MN นะคะ ขนานกับเส้นทแยง AC นะคะ และ MN เท่ากับ 1/2 AC โดยใช้ทฤษฎีเส้นตรงกลางนะคะ จุดต่อไปนะคะก็คือจุด PO นั่นเองค่ะ เราก็จะได้ว่าจุด P และ O นะคะ เป็นจุดกึ่งกลางของเส้นตรง DA และ CD นะคะ ก็คือจุดนี้นั่นเองนะคะ ก็คือจุด P เป็นจุดกึ่งกลางของเส้นตรง DA และจุด O นะคะ เป็นจุดกึ่งกลางของเส้นตรง CD นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะได้ว่าเส้นตรง PO เส้นตรง PO เป็นเส้นเชื่อมนะคะ จุดกึ่งกลาง ของสองด้าน ของสามเหลี่ยม DAC นะคะ โดยใช้สัจพจน์ข้อที่ 1 เช่นกันนะคะ เราก็จะ ลาก เส้นตรงกันเลยนะคะ นี่ก็คือเส้นตรง PO นะคะ ซึ่งเราใช้สัจพจน์ข้อที่ 1 นะคะ ก็คือสามารถลากเส้นตรงจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งได้นะคะ เราก็จะได้เป็นเส้นตรง PO นะคะ ซึ่งเส้นตรง PO นะคะ เป็นเส้นเชื่อมจุดกึ่งกลางของสองด้านของสามเหลี่ยม DCA นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นในมุมนี้นะคะ ซึ่ง เราก็จะได้ว่านั่นคือ PO นะคะ ขนานกับ AC และ PO นะคะจะเท่ากับ1/2 AC นะคะ โดยใช้ทฤษฎีเส้นตรงกลางนะคะ ซึ่งเมื่อพิจารณาทั้งสองเส้นแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะได้ว่า MN ขนานกับ PO นะคะ ขนานกับ PO และ MN นะคะ ก็จะมีขนาดเช่นเดียว ขนาดเท่ากันกับ PO ด้วยนะคะ MN เท่ากับ PO ซึ่งเราจะใช้ นิยามในข้อ 23 ได้นะคะ ก็คือเส้นขนานคือเส้นตรงที่อยู่ในระนาบเดียวกันและไม่ตัดกันเมื่อต่อออกไปทั้งสองข้างนะคะ ก็คือ นี่นะคะ MN ขนานกับ PO นะคะ ดังนั้นนะคะเราก็จะได้ว่า ดังนั้น MN และ PO นะคะ เป็นด้านตรงข้าม ที่ขนาดและยาวเท่ากัน ซึ่งเราสามารถอ้างโดยใช้ทฤษฎีที่ 33 ได้นะคะ ทฤษฎีบทของยูคลิดนะคะ ใน Element เล่มที่ 1 นะคะ ในทฤษฎีบทที่ 33 นั่นเองค่ะ ซึ่งจากที่กล่าวมานะคะ เราก็จะได้ว่า MNOP มีด้านตรงข้าม 2 คู่ ที่ขนานและยาวเท่ากัน ฉะนั้นนะคะ เราก็จะได้ข้อสรุปแล้วค่ะว่า จุด MNOP ของเรานะคะ จะสร้างให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานได้นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาที่เสร็จสมบูรณ์แล้วของเรานะคะ ก็จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมใดๆ A B C นะคะ ซึ่งเชื่อมด้านประชิดแล้วนะคะ เราก็จะได้รูปที่เกิดขึ้นนะคะ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน MNOP ของเรานั่นเองค่ะ